สวัสดีครับ คลิปนี้ ไม่ใช่คลิปดัดผม ไม่ใช่คลิปทำสีนะครับ จะเป็นคลิปการตัดผมนะครับ ลูกค้าของผมเป็นหนุ่มผมหยิกฟูนะครับ ไม่เคยเข้าร้านตัดผมมาประมาณสองปีแล้ววันนี้อยากตัดสั้นนะครับ เขาอยากมาเปลี่ยนลุค กลายเป็นรับ เอ้ย บ้าบอไม่ใช่ เดี๋ยวมาดูผลงานการตัดผมของผมนะครับ การดีไซน์ทรงผมผมหยิกฟูแบบนี้นะครับ จะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ยังไงผมฝากติดตามผลงาน อยากให้ผมทำคลิปอะไรใหม่ๆก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะ คือผม ไว้ผมให้ลูกค้าเป็นบ๊อบเทนะครับ เป็นทรงแสกข้างนะครับ ยังไงคลิปนี้ ฝากติดตามผลงานของผมด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ